ก็ผู้หญิงอะเนาะแบบก็เลือกรถไม่เป็นหรอกแฟนเขาก็เลยไปศึกษามาแล้วเขาบอกว่า Nissan Kicks นี่แหละเหมาะกับเธอสุดแล้วเอาไปขับ พอมาขับจริงๆอ่ะเออก็คือมันขับง่ายมากระบบ e-power อย่างเงี้ยก็คือเป็นตามใจอ่ะเหยียบคันเร่งก็ไปเลยอะไรเงี้ยขับง่ายมาก พอมาขับ Nissan Kicks ก็คือเนี่ยเปลี่ยนเลนได้ง่ายๆสมมติว่าเราจะต้องการจะเปลี่ยนเลนเงี้ยมันก็จะคอยเตือนเนี่ยเตือนอย่างเงี้ยไฟสีส้มๆการเข้าโค้งต่างๆอะไรเงี้ยก็มั่นใจมากขึ้นขับมารู้สึกว่าคันเร่งอ่ะชอบมากเลยรู้สึกว่ามันได้ดั่งใจเวลาแบบเราอยากจะเหยียบเวลาอยากจะเบรกแล้วก็มีโหมด eco ด้วยเนาะที่มันช่วยประหยัดมากๆเลยคือแบบเลิศ พอเรามั่นใจในการขับรถใช่ไหมพาแม่ไปต่างจังหวัดนี่จะพาแม่ไปทุก weekend แล้วอะนี่ก็สายช้อปปิ้งไปห้างทุกวันซื้อของเยอะก็แบบก็ไม่ต้องห่วงเนาะทั้งเรื่องจอดก็ไม่ต้องห่วงแล้วคือต่อให้ไม่มีที่จอดนะต้องจอดแปะเงี้ยรถไฟฟ้ายี่ห้ออื่นก็คือจอดแล้วเข็นไม่ได้นะ Nissan Kicks คันนี้ก็คือเข็นได้นะคะแล้วก็ซื้อของแวะซื้อของทุกวันชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เก็บของเยอะแยะมากมายข้างหลังรถคือกว้างมากเราก็จะไปอ่านในคอมเมนต์อะไรเงี้ยเนาะบางคนอาจจะแบบห่วงประกันนู่นประกันนี่ไม่ดีนี่ก็แบบแอบไปถามแฟนเขาก็บอกว่าเอออย่างอีระบบ e-power อ่ะก็คือเขาประกันห้าปีนะแล้วก็ไอ้แบตเตอรี่ไฟฟ้าก็คือประกันสิบปีไม่จำกัดระยะทางอีกเมื่อก่อนอ่ะเคยคิดว่าแบบไม่เห็นจำเป็นต้องมีรถเลยเราก็ว่าบ้านติดรถไฟฟ้าแฟนก็มีรถคือติดรถชาวบ้านไปก็ได้สบายมากแค่นั่งอย่างเดียวใช่ไหมเออแต่พอมีขับ Nissan Kicks แล้วอ่ะเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ไปทุกที่ที่เราอยากไปจริงๆ